ไปดูเรื่องของปัญหาระบบการศึกษาของไทยกันบ้าง ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาที่สั่งสมมานานนะคะ แล้วก็รอคอยการแก้ไขอยู่ค่ะ โดยเฉพาะที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้เห็นความสำคัญของโรงเรียนกวดวิชามากขึ้นนะคะ กลายเป็นสิ่งที่เด็กยุคใหม่นั้นขาดไม่ได้ไปซะแล้ว เป็นความหวังในการเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยไปแล้วนะคะ ซึ่งที่ผ่านมานั้นได้กลายเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับเจ้าของโรงเรียนกวดวิชา แต่ว่าได้รับการยกเว้นในเรื่องของการจัดเก็บภาษีจนกระทั่งรัฐบาลได้มีคำสั่งให้ทางกระทรวงการคลังแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการนะคะไปทบทวนถึงแนวทางในการเรียกจัดเก็บภาษี ซึ่งเดี๋ยวหลังปีใหม่เนี่ยเราจะทราบกันนะคะว่าจะจัดเก็บภาษีในอัตราเท่าไหร่อย่างไรบ้าง ซึ่งปัญหาเรื่องของการจัดเก็บภาษีโรงเรียนกวดวิชานี้นะคะ ก็เป็นปัญหาที่สภาปฏิรูปด้านการศึกษามองว่าจะต้องเร่งแก้ไขปฏิรูปไปพร้อมๆกับเรื่องของการปฏิรูปด้านการศึกษาทั้งระบบเลยค่ะ เราไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณ Kanlayawee แววคล้ายหงกันค่ะ
หลังวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีความชัดเจนเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีโรงเรียนกวดวิชาตามมติคณะรัฐมนตรีที่ให้กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงการคลังไปพิจารณารายละเอียด
นี้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งจากเสียงสะท้อนของผู้บริหารโรงเรียนกวดวิชาชัดเจนว่าหลังการเรียกเก็บภาษีผู้ที่จะได้รับผลกระทบตามมาก็คือนักเรียนและผู้ปกครองที่ต้องแบกรับภาระเพิ่มขึ้นตามไปด้วย เพราะการสอนในห้องเรียนยังไม่ตอบสนองจึงจำเป็นต้องพึ่งครูกวดวิชา สิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาที่สะสมมานานเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาเอกชน
อุปกรณ์เขาก็ไม่มีอะไรไม่มี แล้วจะพบครูดีๆหลายจะห้าคนแต่ไม่รู้เท่าไหร่นะภาษีเนี่ย
ในฐานะกำกับดูแลโรงเรียนกวดวิชาเสนอว่า
ก็เขาต้องเขียน
ปัญหากวดวิชาต้องแก้ที่ต้นเหตุ
ไม่ไม่ไม่ทราบหรอกครับ
คือการสอนของครูในห้องเรียนและระบบการสอบเข้ามหาวิทยาลัย
ถ้าเราช่วยกันปรับปรุงการเรียนการสอนแบบนี้ให้มีการทัดเทียมกันมากขึ้นอะไรต่างๆมากขึ้น ปรับระบบการเข้าเรียนมหาวิทยาลัยอันนี้นี่เป็นความจำเป็น หลักสูตรปัจจุบันต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโดยเร็ว
เช่นเดียวกับปลัดกระทรวงศึกษาธิการที่ยอมรับว่าปัญหาการศึกษาเรื้อรังมานานแม้จะพยายามแก้ไขมาอย่างต่อเนื่องแต่ยังไม่สำเร็จโดยขณะนี้กระทรวงศึกษาธิการอยู่ระหว่างการขับเคลื่อนเพื่อปฏิรูปการศึกษาทั้งระบบ
ในส่วนของการศึกษามองก็ต้องมองว่าการแก้ปัญหาตรงนั้นต้องมองที่สาเหตุก็คือว่าก็ต้องกระบวนการด้วยก็คือต้องดูว่าการเรียนการสอนในห้องเรียนนั้นได้ มีการจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กได้เรียนรู้อย่าง เต็มที่หรือไม่นะคะได้ดูแลเด็กที่มีศักยภาพแตกต่างกันได้เพียงพอไหมนะคะบางคนเขารับเร็วเขาก็ไม่ต้องไปเรียนเรื่องกวดวิชาเพิ่ม
ระบบการสอบเข้ามหาวิทยาลัยการสอนในห้องเรียนและการกวดวิชานะคะถือเป็นสามสิ่งที่สอดคล้องกันค่ะซึ่งทางนักวิชาการและนักปฏิรูปการศึกษาต่างก็เห็นตรงกันค่ะว่าสามสิ่งนี้จะต้องปฏิรูปควบคู่กันไป หนึ่งในสมาชิกสภาปฏิรูปด้านการศึกษามองว่าโจทย์ใหญ่ของปัญหาการกวดวิชาก็คือความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาซึ่งหากพัฒนาการสอนของครูให้สอดคล้องกับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยจะช่วยลดปัญหาลงได้ รวมถึงการปรับข้อสอบให้มีมาตรฐานโดยมีเด็กที่เสียโอกาสเป็นตัวตั้งนอกจากนี้ยังยอมรับว่าการปฏิรูปการศึกษาที่กำลังจะมีขึ้นหลายฝ่ายมีความหวังเพราะที่ผ่านมาพยายามปฏิรูปหลายครั้งแต่ไม่ประสบความสำเร็จ โดยการปฏิรูปครั้งนี้จะร่างกฎหมายให้ยืนระยะการทำงานนานสิบปีป้องกันอำนาจการเมืองเข้ามาแทรกแซงเพื่อความต่อเนื่องทั้งการกระจายอำนาจและการพัฒนาทรัพยากรครู
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่เราเขียนถึงกลไกการปฏิรูป ที่จะยืนระยะการทำงานสิบปีได้ อย่างต่อเนื่อง โดยการเมืองที่ไม่บริสุทธิ์ใจและกลุ่มผลประโยชน์เฉพาะต่างๆที่ไม่หวังดีเนี่ยก็จะเข้ามาแทรกแซงเนี่ย เเป็นครั้งแรกที่เราจะเขียนไว้ตรงนี้แล้วก็คงมีกฎหมายลูกออกมารองรับในอำนาจและก็สถานภาพที่จะเป็นกลไกซึ่ง การเมืองแทรกแซงไม่ได้จริงๆสามารถที่จะปฏิรูปการศึกษาไปอย่างถูกทางเพื่อจะสร้างความเท่าเทียมลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็พัฒนาคุณภาพโรงเรียนให้มันใกล้เคียงกันทั่วประเทศ
ประเด็นการกวดวิชาเป็นเพียงหนึ่งในปัญหาการปฏิรูปการศึกษาที่พยายามปฏิรูปมาหลายปีตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แม้ขณะนี้จะยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมแต่ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่รัฐบาลเห็นความสำคัญของการปฏิรูปการศึกษาไปพร้อมๆกับการปฏิรูปประเทศ เพราะการศึกษาเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ณัฐพล ทองพุทธไทยภาพ Kanlayawee W คล้ายหง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน